CCARC Podcast
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ท่านผู้ฟังคะอีกไม่กี่วันนะคะ ข้างหน้านี้เราก็เรียกว่าจะใกล้เข้าสู่ของการเปิดเทอมกันแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของการต้อนรับนักศึกษาใหม่เข้าสู่มหาวิทยาลัยเนี่ย ก็แน่นอนเลยว่ามีกิจกรรมคึกคักมากมายที่เตรียมต้อนรับน้องๆนะคะ และกิจกรรมต้อนรับน้องที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นั่นก็คือรับน้องรถไฟค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สร้างสีสันแล้วก็ต้อนรับน้องๆอย่างอบอุ่นกันเลยทีเดียว ปีนี้นะคะ รับน้องรถไฟจะเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรพจน์ เสรีรัตน์ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็จะได้มาเล่าให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พูดถึงรับน้องรถไฟนะคะ อาจารย์ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของการรับน้องของมช.เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงรับน้องรถไฟให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับ ในกิจกรรมรับน้องรถไฟนี้ต้องพูดตรงๆว่าเป็นกิจกรรมที่มีความต่อเนื่องตั้งแต่ปีแรกของการก่อตั้งมหาวิทยาลัยนะครับ ตั้งแต่สองพันห้าร้อยเจ็ด
อืม
เป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
และก็มีการทำสืบเนื่องมาทุกปีนะครับ จะเว้นอยู่ช่วงเดียวก็คือช่วงของโควิดนะครับ ที่เราว่างเว้นไปนะครับ
อืม
ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยโดยวัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อสืบสานกิจกรรมนะครับ ประเพณีของมช.นะครับ ซึ่งก็น่าจะมีไม่กี่มหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับ ที่มีการทำกิจกรรมรับน้องรถไฟนะครับ แล้วก็ทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าตอนนี้ปีนี้เนี่ยก็ หกสิบ ปีกันเลยทีเดียว
ครับ
นะคะ ที่เป็นกิจกรรม เอ่อ สร้างสรรค์ของชาวมช.นะคะ สำหรับรับน้องรถไฟในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยค่ะ อาจารย์ทราบว่าก็กำลังเตรียมตัวกันอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวปีนี้มีอะไรกันบ้างคะ
ครับ ครับ ในปีนี้เนี่ยเราก็จะมีการจัดงานนะครับ รับน้องรถไฟในวันเสาร์นะครับ ที่หนึ่ง
อืม
มิถุนายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งในปีนี้นั้นเนี่ยในการจัดการนะครับ ก็จะเหมือนทุกปีก็คือจะไปเริ่มต้นที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ
ค่ะ
โดยที่ธีมงานของปีนี้นั้นนะครับ ทางน้องๆ สมช.ก็ได้คิดกันนะครับ จะเป็นธีมงานที่เรียกว่าเส้นทางแห่งตำนานสู่จักรวาลนฤมิต
โอ้โฮชื่องานน่าสนใจมาก
นะครับก็จะมีเรื่องของ Metaverse นะครับ
ค่ะ
เข้ามาเกี่ยวข้องในปีนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่น้องๆ สโมสรนักศึกษานะคะ ร่วมกับทางพี่ๆ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งใจเตรียมต้อนรับน้องๆชื่อธีมเนี่ยอย่างที่อาจารย์ได้เล่าเมื่อสักครู่นี่คือ
ครับ
โอ้เป็นตำนานเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
เพราะว่า หกสิบ ปีมาแล้วของมช.เรานะคะ สำหรับกำหนดการปีนี้สักนิดนึงค่ะ อาจารย์เราเริ่มต้นยังไงกันบ้างคะ
ครับ จากที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับ เราจะเริ่มวันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เราก็จะเริ่มกิจกรรมที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับโดยที่ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
จะมีพิธีเปิดกิจกรรม
อืม
นะครับโดยจะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไม่เกินนี้นะครับและจากนั้นก็ประมาณสักบ่ายสามนะครับเราก็จะมีการเดินทางออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับไปยังจังหวัดต่างๆนะครับซึ่งในปีนี้เราก็จะมีการหยุดจอดนะครับเพื่อให้นักศึกษาเก่าพี่ๆศิษย์เก่าทั้งหลายนะครับให้การต้อนรับกับน้องใหม่นะครับโดยที่จะเริ่มต้นจากสถานีลพบุรีนะครับแล้วมานครสวรรค์พิษณุโลกลำปางและมาสิ้นสุดนะครับที่สถานีจังหวัดเชียงใหม่ในเช้าของวันอาทิตย์ที่สองมิถุนายนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
และจากนั้นนะครับก็ก็จะมีการต้อนรับจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับในวันที่สองมิถุนายนที่บริเวณศาลาธรรมครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าผ่านกันมาหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะคะเริ่มตั้งแต่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็สถานีรถไฟลพบุรี นครสวรรค์ พิษณุโลก ลำปาง แล้วก็มาถึงเชียงใหม่
ใช่ครับ
อาจารย์ขาทราบว่าระหว่างทางเนี่ยนะคะกิจกรรมที่น้องๆจะได้เจอเนี่ยเยอะเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ระหว่างทางเนี่ยน้องๆทำอะไรกันบ้างคะ
จากทีมงานนะครับที่น้องๆสมช.ได้คิดไว้นะครับก็จะมีการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับกิจกรรมทางด้านของลักษณะที่เป็นอวตารนะครับในรูปแบบของกราฟิกมีการปฏิสัมพันธ์ในเชิงของดิจิทัลนะครับซึ่งก็เป็นแนวใหม่ของน้องๆรุ่นปัจจุบันนะครับและที่สำคัญก็คือในระหว่างทางนะครับที่ได้เรียนให้ไว้ว่าเรามีการจอดจุดต่างๆเนี่ยนะครับห้าจุดนี้นะครับก็จะมีศิษย์เก่าต้อนรับนะครับในสถานีต่างๆนั้นโดยแต่ละสถานีนั้นวางไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยการที่นักศึกษาเก่าก็จะมามอบของที่ระลึกนะครับมีแจกเสบียงบ้างอะไรบ้างก็จะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างสนุกสนานนะครับเป็นปฏิสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษาใหม่นะครับและนักศึกษาปัจจุบันครับนักศึกษาใหม่นักศึกษาเก่านะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็จะมีพี่ๆที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะคะอย่างจังหวัดต่างๆเนี่ยทุกๆปีก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะคะ
ครับ
พี่ๆก็จะมารวมตัวกันที่แต่ละสถานีใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
แล้วก็จะมีการเตรียมขนมเตรียมน้ำดื่มอะไรมาฝากน้องๆด้วย เพื่อให้ได้อิ่มท้องกันตลอดการเดินทางนะคะ
ครับใช่ครับ
สำหรับจำนวนกันสักนิดนึงค่ะอาจารย์ ทราบว่าปีนี้เนี่ยน้องๆก็ให้ความสนใจสมัครเข้ามากันค่อนข้างเยอะเลย
ครับใช่ครับ
ปีนี้รับน้องรถไฟจำนวนเท่าไหร่คะ
ในปีนี้นะครับก็จะเหมือนปีที่แล้วนะครับซึ่งปีที่แล้วเป็นปีแรกนะครับที่เรามีการปรับเปลี่ยนจากรถไฟที่เป็นชั้นสามนะครับที่เป็นพัดลมแต่เนื่องจากสภาพอากาศนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องอากาศร้อนนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนโดยที่จากรถไฟชั้นสามนะครับที่เป็นพัดลมเนี่ยเปลี่ยนเป็นตู้นอนทั้งหมด
อืม โดยเฉพาะปีนี้นะคะ ค่ะ
นะครับซึ่งในปีนี้ได้ประสานงานกับการรถไฟนะครับเราจะมีโบกี้ตู้นอนอยู่ทั้งหมดเก้าโบกี้
อืม
นะครับเก้าโบกี้นั้นก็จะเป็นตู้นอนทั้งหมดเลยนะครับโดยที่จำนวนที่เราคาดการณ์นะครับจำนวนนักศึกษาใหม่ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบคน
สอง ร้อยเจ็ดสิบคนนะคะ
นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ โดยที่เรามีการเปิดรับสมัครไปรอบแรกในช่วงของประกาศ ที แคส หนึ่ง และ สอง ไปแล้วนะครับ ในช่วงวันที่ ห้า และ หก พฤษภาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ภายในวันแรกวันที่ ห้า วันเดียวก็เต็มในรอบแรกนะครับ แต่แน่นอนนะครับ
อืม
เราก็มีการเผื่อสำรองไว้สำหรับรอบสองนะครับ ซึ่งรอบสองของเรานั้นนะครับ ก็จะรับเพิ่มเติมอีก สี่สิบ คนนะครับซึ่งก็จะเป็นรอบเก็บตกนะครับ
ค่ะ
หมายความว่านักเรียนที่สมัครไม่ทันในรอบแรกนะครับ ก็สามารถมาสมัครในรอบที่สองได้นะครับ และแน่นอนในกลุ่มนักเรียนที่เพิ่งได้รับการประกาศผลใน ที แคส สาม หรือ สี่ นะครับ ก็มาสมัครในรอบสองได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะมีจำนวนที่นั่งนะครับ เหลืออีก สี่สิบ ที่นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ทุกคนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็สมัครได้ในวันดังกล่าวนะครับ วันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ครับ
ค่ะ นี่ก็สำหรับน้องๆที่กำลังจะลุ้นผลนะคะที่กำลังจะประกาศของ
ครับ
ที แคส รอบที่ สาม แล้วก็รอบที่ สี่ ค่ะ ก็สนใจนะคะ ก็เตรียมตัวกันได้ไปสมัครกันอีกรอบนึงนะคะ สำหรับในส่วนของน้องๆที่ได้เข้าร่วมในกิจกรรมรับน้องรถไฟเนี่ยค่ะอาจารย์ อย่างถ้าเป็นรุ่นพี่ที่ผ่านๆมาก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำแล้วก็ความประทับใจของชาวลูกช้างมชค่ะ
ครับ
อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าสักนิดนึงนะคะ ในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นคนที่ร่วมกิจกรรมรับน้องรถไฟมา ก็ตั้งแต่เป็นนู่นเลยใช่ไหมคะอาจารย์หลายปีมาแล้วทีเดียวนะคะ
ก็หลายสิบปีนะครับครับ
น้องๆจะได้รับอะไรกันบ้างคะ
คือประเด็นแรกนะครับ ก็คงได้รับความประทับใจนะครับในการเดินทางซึ่งบางคนอาจจะมี
ค่ะ
อ่า ไม่เคยมีประสบการณ์ในการขึ้นรถไฟก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ
อืม
ที่ขึ้นรถไฟซึ่งเป็นขบวนพิเศษนะครับ อย่างต้องเรียนว่าเป็นขบวนพิเศษเฉพาะนักศึกษามช.เท่านั้นนะครับ
อืม
และในกิจกรรมต่างๆที่เราจัดในรถไฟนะครับ ก็มีอะไรหลากหลายที่น่าจะเป็นความประทับใจที่ไม่รู้ลืมนะครับ และยังต้องกล่าวขานแม้กระทั่งจบการศึกษาไปแล้ว
ค่ะ
และแน่นอนนะครับ นักศึกษาเก่านะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็มาด้วยใจนะครับ ในการจะต้อนรับน้องๆเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ถือต้องบอกได้เลยว่าจะเป็นนักศึกษากลุ่มแรกนะครับ ที่จะเข้ามาในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ในช่วงของการก่อนเปิดเทอมในเดือนมิถุนายนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่กิจกรรมแรกของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับรับน้องรถไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ อาจารย์คะ พอมาถึงที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็มีการต้อนรับน้องๆต่อด้วยตรงนี้เรามีอะไรสำหรับน้องๆบ้างคะ
ครับ อ๋อแน่นอนครับ ครับ แน่นอนครับ ก็คือหลังจากที่น้องๆนะครับ ได้มาเดินทางมาถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับ เราก็จะมีรถนะครับ รับจากสถานีรถไฟเชียงใหม่มายังสารธรรมนะครับ
อืม
เมื่อกี้อย่างที่เรียนไว้ก็คือในวันที่สองในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีการต้อนรับจากผู้บริหารนะครับ ในส่วนของผู้นำนักศึกษาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของคณะหรือของส่วนกลางนะครับ จะมีการ อ่า มีพิธี นะครับในการต้อนรับจากชุมนุมเชียร์นะครับมีกิจกรรมต้อนรับส่งน้องๆเข้าสู่หอพัก
ค่ะ
นะครับโดยสวัสดิภาพไม่ว่าจะเป็นหอพักที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยหรือหอพักที่อยู่ภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งก็จะเป็นการต้อนรับที่น่าจะอบอุ่นนะครับและมีนักศึกษาเก่านะครับเข้ามาร่วมจำนวนมากครับ
อืม ในส่วนของการมาถึงที่สถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ อาจารย์พอจะประมาณการสักนิดได้ไหมคะว่าถึงประมาณช่วงเช้าเนี่ยประมาณกี่โมงได้คะ
เอ่อตามที่คาดการไว้นะครับถ้าตามโปรแกรมเนี่ยน่าจะมาถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่ประมาณ เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้านะคะ
นะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับในระหว่างทางก็อาจจะมีขลุกขลักบ้างนะครับแต่ว่าเลทสุดยังไงก็ไม่น่าจะเกิน
อืม
แปดโมง
ค่ะ
นะครับ
พอมาถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พี่ๆศิษย์เก่า คณาจารย์ผู้บริหาร แล้วก็จะมี อ่า ทางท่านบุคลากรก็จะมีการคล้องพวงมาลัยมะลิ
ใช่ครับ
สำหรับน้องใหม่ทุกคนนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ประทับใจกันทุกๆปีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากรับน้องรถไฟแล้วเนี่ย กิจกรรมที่ต่อเนื่องก็ยังมีอีกเยอะเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
น้องใหม่ที่จะเข้ามาศึกษาในมช.ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยค่ะ อาจารย์จะได้เจอกับกิจกรรมรับน้องอะไรกันบ้างคะ
ก็มีอีกเยอะนะครับหลังจากที่เข้ามาสู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับมีรับน้องรถไฟเป็นกิจกรรมแรกนะครับเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมตามมาในส่วนของคณะนะครับมีในเรื่องของการพูดคุยทำความเข้าใจทำความรู้จักกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยที่คณะต่างๆนะครับก็จะเป็นคนนำเสนอนะครับมีการต้อนรับจากผู้นำนักศึกษาในกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่งก็ทางพี่ๆนะครับสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีกิจกรรมเยอะมากนะครับในการให้นะครับความสนุกสนานนะครับให้ความรู้ความเข้าใจกับน้องๆใหม่นะครับที่เข้ามานะครับในการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับการเรียนนะครับหรือในเรื่องของการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีการเตรียมความพร้อมที่จะต้อนรับน้องใหม่เนี่ยเข้าสู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันอย่างคึกคัก แล้วก็เรียกว่าอบอุ่นแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
อาจารย์คะ แล้วโดยปกติก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการเปิดภาคเรียนเนี่ยนะคะ ก็จะมีการปฐมนิเทศสำหรับนักศึกษาใหม่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีการพบผู้ปกครองด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มมีน้องๆค่ะถามเข้ามากันแล้วว่า เอ๊ะ ปฐมนิเทศของนักศึกษาใหม่เนี่ยจะเป็นวันที่เท่าไหร่ แล้วน้องๆจะเจออะไรบ้าง รวมถึงการพบผู้ปกครองเนี่ยจะมียังไงกันบ้าง รวมถึงมีออนไซต์ไหม หรือว่ามีออนไลน์หรือเปล่าค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นอยู่ถ้าดูในตามปฏิทินนะครับการศึกษาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะอยู่ในช่วงวันที่สิบมิถุนายนนะครับก็จะเป็นการปฐมนิเทศนะครับในส่วนของผู้ปกครองด้วยนะครับว่า
อืม ค่ะ
ในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยต้องมีการปรับตัวอย่างไร นะครับจะต้องมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างน้องๆนักศึกษาและผู้ปกครองนะครับต้องทำความเข้าใจร่วมกันในการใช้ชีวิตและในการเรียนที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่าจะทำอย่างไรให้น้องๆนักศึกษาสามารถเรียนจบเป็นบัณฑิตตามเวลาที่กำหนดนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของนักศึกษาเองก็จะมีการประถมนิเทศของน้องๆด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วก็ประถมนิเทศของน้องๆเนี่ยค่ะอาจารย์ ปกติแล้วเราจะมีการให้แนวคิดหรือว่าให้เนื้อหาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
โอ้มีเยอะแยะนะครับแต่ละคณะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะมีในส่วนที่เป็นออนไลน์ก็มีส่วนที่เป็น
อืม
onsite ก็มีนะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคณะ
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคณะที่จะเป็นคนจัดการนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมต่างๆที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เตรียมไว้สำหรับน้องใหม่ทุกคนก็มีอีกเยอะเลย ก็ขอให้น้องๆนะคะ รวมถึงท่านผู้ฟังผู้ปกครองทุกท่านก็ติดตามข่าวสารกันได้ค่ะ และในช่วงท้ายค่ะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากทิ้งท้ายสำหรับเรื่องของการต้อนรับน้องใหม่รวมถึงรับน้องรถไฟครั้งนี้ค่ะ
ครับในส่วนรับน้องรถไฟก็ต้องถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการมานานนะครับแต่อันนึงที่เป็นสิ่งที่จะฝากไว้นะครับสำหรับน้องๆที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมในกิจกรรมรับน้องรถไฟในปีนี้นะครับสิ่งหนึ่งห้ามลืมเด็ดขาดนะครับก็คือเสื้อกันหนาว
<chuckles>
นะครับอันนี้ต้องย้ำเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะถึงแม้ข้างนอกจะร้อนทีเดียว
ข้างนอกจะร้อนนะครับเพราะว่าในส่วนที่เป็นแอร์นะครับของรถไฟโดยเฉพาะช่วงดึกๆเนี่ยจะหนาวมากนะครับอันนี้ย้ำเลยนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาใหม่ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่าลืมเสื้อกันหนาวนะครับหรือผ้าห่มอะไรก็แล้วแต่นะครับที่กันหนาวนะครับจะได้ไม่มีปัญหาหลังจากที่มาถึงนะครับเชียงใหม่แล้วเจออากาศร้อนแล้วจะเป็นไข้เอานะครับเพราะเจออากาศหนาวแล้วมาอากาศร้อนนะครับคราวนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนั้นนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับกิจกรรมต่างๆนั้นจะมีการควบคุมดูแลนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับไม่มีในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆจะไม่มีนะครับและแน่นอนก็จะมีการตั้งคณะกรรมการนะครับในฝั่งของผู้ปกครองที่ช่วยกำกับดูแลและควบคุมกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็เน้นย้ำถึงเรื่องของความอบอุ่นประทับใจแล้วก็ไม่มีความรุนแรงด้วยนะคะ
ครับใช่ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ เรื่องของรับน้องรถไฟมชนะคะ ซึ่งจะออกเดินทางในส่วนของวันที่ หนึ่ง มิถุนายน แล้วก็มาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่ถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรพจน์เสรีรัตน์ค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่